วิดีโอดิ
ตัวช่วยแกมอีกวะ
ไม่กูอัดวิดีโอไว้เดี๋ยวค่อยเอาลง
นี่คือรายการที่อะไรวะ
วูดดี้
วูดดี้เกิดมาคุย
โกกูมาคุย
เพลงไอ้นี่ได้ป่ะอะไรนะเจ้าที่แรงอ่ะ
แล้วที่แรง
เจ้าทีแหลกอะจงแยงซีน
จ้อง คนนั้นเป็นใครกันนะ
คนนั้นเป็นใครกันนะ
มึงร้องไม่เป็นแล้วมึงจะอัดทำไม
นั่นน่ะบ้าบิน
มึงลองแล้วเดี๋ยวกูกรี๊ด
โอ้
อ่ะหนึ่งสอง
แค่นี้มึงเด่นไม่พอเลยไงกูอายเป็นไอ้เหี้ยเจ้าที่แรงเอ้าจงแยงจีนเอ้าอาเควินเอ้า
ตา
ไม่อายกันเลยวะ
ไอ้เหี้ยเสียงดังมากเลย ไหวปะเนี่ย อายไหวอ่ะ
นี่มันอาสยาม FC หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
เฮ้ยกูว่านะ
รูปเกี้ยวรูปเกี้ยวรูปเกี้ยว
เราไปนั่งเมากันในแฟลตดีกว่า
รูปเกี้ยวครับ
เฮ้ยให้เห็นหน้ากูด้วย
อันนี้ลูกนนทรีออกไปลูกน
เช็คเรตติ้ง
เห็นหน้า
นทรีออกไป
ตะดิงตะดิงเร็วมึงเอาเช็คเรตติ้งด้วย
เห็นหน้าไอ้
เช็คเรตติ้งจะดิ้งจะดิ้งติ้งติ้ง
สัตว์ อีพวกนี้นี่ กูอายนะ
คือ มึงร้องแค่ท่อนเดียวกูเช็คเรตติ้งจะดิ้งจะดิ้งติ้งจะดิ้งจะดิ้งติ้ง ท่อนอื่นมึงร้องไม่ได้ไงประเด็น
เฮ้ย กูว่ามึงไปนั่งใต้แฟลตกันเถอะเอาไหม
ใต้แฟลตเสียงดังได้ปะ
ได้
ขออีกทีหนึ่ง
ไปแบบนี้ตรงบาดา
เช็คเรตติ้ง
ติ้งจะดิ้งจะดิ้งติ้งจะดิ้งจะดิ้ง
กูไม่รู้จักมึง
ไปไม่คิดตังค์
โอ๊ยไม่รอถ้าไม่ติดว่ารอเลนี่แบบนั่นนะเนี่ยไอเลไปไหนอะเลถึงไหนแล้ววะ
คนจ่ายไม่มาเลยอ่ะ อีเลวาซีเลย
โอ๊ยปวดท้อง
เฮ้ยวันถึงว่าสีส่วนไหนวะ
เลยอยู่วัดสีตั้งแต่เมื่อกี้แล้ว
วันนี้จบไปก่อน
วัดสีตั้งแต่เมื่อกี้แล้ว
เชิฟอ่ะคาดเอ้ยมึงกดหยุดดิ
ก็คิดให้มันเป็นเรื่อง